ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เดี๋ยวผมจะพามา
ท้าให้ไปหากันเหรอ
ดูวัดใหญ่ชัยมงคล โบราณสถาน ที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อันนี้ก็คือข้อห้าม ระวังคนล้วงกระเป๋าครับกล้อง ทรัพย์สินของท่าน ต้องเตือน อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนข้างในเป็นยังไง
One, two, three.
ครับ ทางขึ้นเจดีย์นี้ผมเหมือน แต่สมัยเก่าหรือทำใหม่ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวพ่ออุ้มขึ้น เดี๋ยวพ่อค่อยอุ้มไปเริ่มต้นจากข้างล่างมา
ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนครับว่าเป็นยังไง อันนี้ ขึ้นมาถึงอีกชั้นหนึ่งแล้วครับ จะเป็นประมาณนี้ มองลงข้างล่าง เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล ส่วนศาลานี้ก็กำลังบูรณะ ก็จะขอเดินรอบๆดูก่อน ว่าเป็นยังไง ข้างบนนี้ก็เดินได้นี่ ก็เห็นตัวเมืองอยุธยา พอสมควรนะ เมืองเก่า แค่นี้ก็เหนื่อยพอสมควร
เป็นไม่เจดีย์ เป็นวัด
ตกลงไปแล้วก็เสียดาย
ดูบริเวณทางด้าน ทิศตะวันตกครับ ทางโน้นก็มีเจดีย์เก่าผมไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไร คนเข้ามาหยอดเหรียญให้ลงตรงไหนไม่รู้ ไม่แน่ใจ อยู่บนเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลครับตรงนี้ นี่นะครับผมจะเข้าไปดู มีคนออกไปก่อน อ๋อเขาจะโยนเหรียญให้ตรงหลุมนะครับ
พี่ก็ลง
ลงไม่ถึงอ่ะแล้วหนูไม่เห็นค่ะ
นี่พอดูแล้ว พอดูแล้ว
โยนไปแล้วนะ
เหมือนกับตรงนี้เคยโดนเจาะมาแล้ว นี่คือโพรงเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะ เขาจะโยนเหรียญให้ลงที่หลุม ประมาณนั้น ด้านหลังเหมือนโดนเจาะแสดงว่าเจดีย์นี้ก็คือที่ฝังกู่สมบัติมาก่อน แต่จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนไม่แน่ใจด้านนั้นมีที่เจาะครับ เจาะด้านหลังเข้ามา เป็นเจดีย์ที่สร้างแบบทรงตันขึ้นมาเลย ทรงตัน ด้านหน้าจุดนี้น่าจะเป็นโพรง ครับเป็นโพรงไว้สมบัติของสมัยก่อน เขาก็มีความเชื่อ ผมไม่แน่ใจ โยนเหรียญแน่ของใหม่ โยนเหรียญลงหลุม นี่วัดใหญ่ชัยมงคลครับด้านหน้าไป บันไดขึ้นนี้ผมก็เข้าใจว่าน่าจะสมัยก่อนเลยเพราะว่า เท่าที่ดูโครงสร้างข้างบนชั้นที่ไปยืนตรงที่โยนเหรียญนั่นก็คือชั้นบนครับที่เขาขึ้นข้างบนก็จะเป็นโพรงไม่มีที่ขึ้นครับ ก็คงจะขึ้นไปให้เจ้าหน้าที่ผมไม่แน่ใจว่าไม้นะตั้งแต่สมัยโน้นมาเลยหรือเปล่า ถ้าตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาก็แสดงว่า ไม้เก่าแก่ใหญ่พอสมควร นี่ก็ ชมพระพุทธรูป ก็ไม่แน่ใจว่าปั้นขึ้นมาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ เดี๋ยวผมจะเดินลงแล้วครับ เดินลงแค่นี้ก็ปวดขา นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ ต่างชาติมากกว่าคนไทยอยู่
Laisse passer le monsieur.
เดี๋ยวผมจะพา เดินออกไป ด้าน ก็เดี๋ยวจะออกจากวัดใหญ่ชัยมงคลไป เดี๋ยวจะไปทางออกแล้วนะครับ ยังมีการล้วงกระเป๋าอะไรกันเกิดขึ้น ก็ให้ออกทางนี้เลย เดี๋ยวจะมาดู อ๋ออันนี้กลุ่มไกด์มัคคุเทศก์เข้ามาเที่ยวครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปด้านโน้น ก็จะขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจดีย์นี้ก็ อยู่ข้างๆของเจดีย์เรียงรางไป ที่นี่ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับ